สวัสดีทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีแน่นอนนี่ก็คือ ID ลุง210 แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ 1 วันที่ King UR เข้ามาในเซิร์ฟ ตอนนี้ผมมีตัวดำอยู่ทั้งหมด 783 ใบ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาจัด passive 2แบบไม่เกลือ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตาม Nnext ด้วยนะจ้า สวัสดีครับ ทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่า5พยัคฆ์หนีวันนี้เราก็อยู่ช่อง Nnext อีกเช่นเคยนี้ครับกับเกม One Punch Man the Strongest เองนี่ครับวันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ 210เนี่ยครับหรือว่าลุง 210เนี่ยครับตอนนี้เราก็มีตัวดำอยู่ที่ทั้งหมด 783 ใบ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาจัด King Part 2นะครับแต่อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามนะครับส่ง Nnext เราไป 2 ล้าน sub นะครับแล้วก็ช่องเรามีระบบสมาชิกเพียงเดือนละ 20 บาทนี่ครับแล้วก็มี 35 มี 50 บาทเนี่ยเผื่อใครกดภาคคอนเทนต์ Free Fire Roblox One Punch Man แล้วก็บีชนะครับสามารถสมัครมาได้เลยนะครับมีตาสมาชิกให้ใช้เลยนะแบบเท่ๆเลยนะมาไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลืมไปว่า ID นี้มีหินฮีโร่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะถ้าได้ลูกแก้วมันจะได้แบบทีเดียวจบไงโอ้โหมีหินฮีโร่รออยู่3ใบไม่ต้องห่วง ได้แน่ลูกแก้ว10ใบก็ออกแล้วดูโบ๊ะเข้ามาได้เลยนะดู10ใบแรกนะครับจัดไปก่อนเลยนะครับโบ๊ะเข้าไปกดข้ามนี่ออกยังไงก็ออกเลย โบ๊ะเข้าไปโบ๊ะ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 ออกก็บ้าแล้วเนี่ยได้มา5เศษจัดต่อรอบที่2นะฟืบเนี่ยผมจะเบิ้ลหมัดเนี่ยทุกคนมาฟืบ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  โบ๊ะเดี๋ยวผมจะข้ามเบิ้ลแล้วก็ข้ามแล้วก็ข้ามแล้วกัน เดี๋ยวผมว่า คิดสูตรด้วยก่อนคิดสูตรด้วยก่อนว่ามันต้องได้ลูกแก้วแน่นอนนะครับนี่รอบที่2นะโบ๊ะเข้ามาไม่ออกนี่ครับจัดต่อเนี่ยได้มา4เศษนะฟืบตอนนี้รอบที่3นะครับเดี๋ยวผมจะข้าม2รอบติดนี่ครับไปฟืบ โบ๊ะมาลูกแก้วมาจบโจรมา โบ๊ะ ไม่ได้นะครับได้สมายแมนนะรอบนี้ก็ข้ามนะครับรอบที่4จัดไปฟืบ รอบนี้ข้ามนะครับแล้วก็รอบหน้าก็ข้ามอีกแล้วก็ต่อยหมัดแล้วก็ข้ามข้ามมาฟึบโอ้โหไม่ได้ได้มา3เศษเนี่ยครับจัดตอนนี้ครับรอบที่5รอบนี้ผมจะต่อยหมัดเนี่ย ฟึบมาฟืบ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 สุ่มเลย ปั๊ม ออกไหมรอบที่5เนี่ยครับสีม่วงเม็ดใหญ่เงี้ยชัดเจนนะครับได้ แน่นอนผมมีความรู้สึกว่าผมได้กลิ่นลูกแก้วโบ๊ะนี่ไงลูกแก้วที่ไหนล่ะ <laughs> ไม่ได้เนี่ยแล้วข้ามต่อเลยนะฟืบมา ฟึบรอบที่6นะครับได้แน่นอนผมมั่นใจรอบที่6ฉันยุ่งมากๆทุกคนได้โปรดหลบได้ไหมฉันยุ่งมากๆใช่ฉันก็ยุ่งมากๆนะฉันต้องไปตัดคลิป <laughs> ฉันต้องไปตัดคลิปอีกนะรีบๆออกมาซะจะได้จบๆโอ้โหไม่ออกเนี่ยจัดต่อเนี่ยรอบที่7เนี่ยรอบที่7ผมก็จะข้ามอีกนี่ครับ เอ้ยรอบนี้ผมต้องต่อยหมัดดิรอบที่7ผมต้องต่อยหมัดแล้วก็ข้ามอีก2รอบมา ฟืบมาฟืบรอบที่7ได้แน่นอนรอบนี้ต้องได้ละ ลูกแก้วมาเลยอุ้ยได้หินโอ้โหคิดว่าจะได้ลูกแก้วเนี่ยครับรอบที่7ไม่ออกนะเดี๋ยวผมจะข้าม2รอบติดนี่ครับคราวนี้นะฟืบมา โบะเข้าไป ออกไหมออกไหมออกไหม ออกไหมไม่ออกนะครับโอ้โหได้หน้ากากหวานหน้ากากหวานบอก พักก่อนนะเดี๋ยวจะเกลือนะเดี๋ยวจะเกลือนะนาย <laughs> อ่ะจะต่อเนี่ยรอบที่8เนี่ย ปึ๊บออกไหม ไม่ได้เนี่ยทุกคนไม่ได้ลูกแก้วนะรอบนี้ผมต้องต่อยหมัดนะมา นี่รอบที่9นะครับ ฟึบมาชุบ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 ส้ม ตั้ม ออกไหมฟืบมาเลยรอบนี้ต้องได้แล้วเนี่ยไม่ใหญ่เนี่ยฟืบให้เม็ดหลิมๆเนี่ยได้แน่นอนนะลูกแก้วผมมั่นใจโบ๊ะเนี่ยลูกแก้วสีแดงเป็นไงน่านฟ้านะครับรอบที่10นะครับรอบนี้ต้องกดข้ามแล้วนะครับฟึบมา โบ๊ะไปโบ๊ะ โบ๊ะสติงเกอร์นี่ครับ ไม่ออกนะครับรอบที่10ก็ยังไม่ได้นะรอบที่110แล้วนะครับรอบนี้ก็ต้องเนี่ยข้ามเหมือนเดิมเนี่ยครับ ฟึบเข้าไป โบ๊ะ มาเลยลูกแก้วมาเลย ไม่ได้เนี่ย ยิ่งสุ่มยิ่งเกลือยิ่งสุ่มยิ่งถอยเฮ้ยรอบนี้ต่อยหมัดเนี่ยรอบที่110ใบนะฟื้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 เข้าไปตั้มออกแน่นอน 100% รอบนี้สีทองเป็นไงเฮือแต่ลูกแก้วมันไม่ได้สีทองนะ โบ๊ะเข้าไป ฉันไม่ได้ปกปิดเรื่องอะไรเลยได้ร่างหนึ่งมา2ตัวแล้วอะไรครับเนี่ยร่างหนึ่งตัวนี้ดามเต็มแล้วจะออกแรงหนาพี่ชายเอ้ยโอ้โหได้หินอีกแล้ว อยากได้ลูกแก้วออกหิน อะไรหินมันมีเยอะแล้วนายโอ้โหลูกแก้วมาจบๆกันไปโบ๊ะ โบ๊ะ โอ้โห ไม่ออกนะทุกคน ได้มา5เศษอะไรครับเนี่ย รอบนี้เดี๋ยวผมขอ ข้ามนะครับอีกทีหนึ่งนะฟึบโบ๊ะ โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะลูกแก้วมาลูกแก้วมาไม่ออกโอ้โหออกยากออกเย็นเกินเจมโกงผมนะเห็นผมมีตั๋วดำเยอะหน่อยก็จะหลอกกินตั๋วผมมาไม่ได้หลอกผมหลอกมารอบนี้แหละได้แน่นอนเนี่ยลูกแก้วมาฟื้บโบ๊ะเลยนะเนี่ยเม็ดใหญ่ๆเนี่ยชัดเจนเนี่ยลูกแก้วโบ๊ะเข้าไป โบ๊ะ ไม่ออกทั้งคู่นะอะไรครับเนี่ย <laughs> รอบนี้ต้องกดข้ามมันนะครับโบ๊ะเข้าไป เฮ้ยไม่ได้แล้ว นี่180แล้วนะ ใช่ไหม นี่น่าจะ180แล้วนะทุกคน โอ้โห ไม่ได้180ก็ไม่ได้ โอ้โห190เนี่ยทุกคน ล็อก190นะผมต้องต่อยหมัดนะ คือ180ใบคือไม่เอาลูกแก้วเลย ได้มาตอน190โอ้โห ได้มาตอน190นี่ครับ ขออีกลูกนึงเอาแบบติดกันเลย รอบนี้เดี๋ยวผมต่อยหมัดเลยมา เอาแบบติดกันเลยลูกแก้วอีกลูกนึงจบกันมาโบ๊ะ190ใบไปเป็นคนแรกของประเทศไทยที่ได้คิงใน190ใบ ฉันเองก็ไม่มีทางเลือก190ก็ไม่ออกอ่ะทุกคนนะเท่ากับตอนนี้เราขาดลูกแก้วลูกหนึ่งนะทุกคนแต่มันจะออกตอนไหนแค่นั้นแหละ มาต่อเลยเดี๋ยวรอบนี้กดข้ามเลยนะครับทุกคนฟื้นเข้าไปโบ๊ะยุง มาต่อรอบนี้ต้องได้ไม่ได้นี่ครับได้มา2เศษนะมาต่อเลยนะครับ ฟืบเดี๋ยวรอบนี้กดข้ามนะครับโบ๊ะเข้าไปโบ๊ะมาโบ๊ะมาโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะไม่ได้นี่ครับมารอบนี้ต่อยหมัดเนี่ยครับ ชึบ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 ลูกแก้วเลยขอลูกแก้วเลยจบกันไปรอบนี้ฟืบโบ๊ะเข้าไปปั๊ม มาแล้วสีม่วงอย่างนี้แหละต้องได้แน่นอนนะไม่สุดท้ายเนี่ยส่วนมากจะได้นะ โบโอ้โหไม่ได้นะขออีกรอบหนึ่ง <laughs> ขออีกรอบหนึ่งนะ ฟึบ ได้โอ้โห สุดจัดเนี่ยสุดจัดมาดูกันว่ากี่ใบเนี่ยครับ ฟึบมา ถ้ากับตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ240ใบนี่ครับ240ใบเองนะไอดีนี้มือทองจัดเนี่ยครับ240ใบก็ได้แล้วโอ้โห คือแบบหินก็เยอะลูกแก้วก็แบบออกง่าย ออกให้มันติดกันแบบนี้มือค่อยสบายใจหน่อย GM ผมบอกแล้ว GM ไม่ได้หลอกกินตั๋วผมหรอก <laughs> อ่ะปลุกตื่นไปเลยนี่ครับ ฟืบมาฟืบนี่ตอนนี้เราก็หลอมรวมนะครับปลุกตื่นเป็น King UR เองนะ เท่จัดเนี่ย skill ดูดิฟืบเป็นนาฬิกาเนี่ยแบบนาฬิกาแกว่งบุ้งบุ้งบุ้งนะครับ มาฟืบ โบเข้าไปได้มาแล้วนี่ครับตอนนี้เราก็ใส่เข้าทีมไปเลยนี่ครับมาใส่โบนี่เป็นไงตึงจัดนี่ครับมาเดี๋ยวเรา buff คิงก่อนเลยฟืบไปแบบนี้เลย เดี๋ยวมานี้เดี๋ยวไปเงี้ยนะฟืบแล้วก็ขอย่านนี้ครับทำการปลุกตื่น passive 2ก่อนนะฟึบมา นี่ part 2เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เปิดมาโอ้โหพลังเด้งมาอย่างบานนี่ครับแล้วก็ได้เวลานี่ครับจังหวะนี้แล้วก็ต้องปลดขีดเข้าไป ฟื้บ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 มาดูกันว่าจะทำ4ดาวได้ไหมนี่ครับ แต่ไอดีนี้มันไม่เกลือไงมัน240เนี่ยครับก็เลยแบบ แต่ก็เป็น4ดาวได้นะตอนแรกคิดว่าผมจะทำ4ดาวไม่ได้เนี่ยแต่ทำได้นะแล้วก็ปลุกตื่นมานะครับฟืบ ชึบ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 โบเข้าไปนะครับตอนนี้1ดาวม่วงที่เรียบร้อยเนี่ยพลังอยู่ที่11ล้านแล้วนะกดปลุกตื่นขั้นที่2ต่อเลยเนี่ยครับฟึบไปต่อปุ๊บปับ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 ยาวกันไปนะครับโบบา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 โบกดเข้าต่อเลยเนี่ยฟึบมา เรียบร้อยเนี่ยตอนนี้เป็น2ดาวม่วงนะครับ4ดาว2ดาวม่วงนะแล้วกดรับเข้าไปเนี่ยฟึบแล้วกดเปิดใช้งานแล้วก็ไปเอาของจากคิงมาก่อนเลยเนี่ยคิงล่าง1ฟืบฟืบฟืบ นี่เป็นไงดาวม่วงอย่างลืมผมบอกเลยว่าต้องสุดแน่นอนเนี่ยครับ ID ลุง210การบัฟก็เอามาเนี่ยครับเอามาหมดเลยนะเราจะเอาทั้งหมดเนี่ยครับมาฟืบแล้วก็ไปที่คิงของเราใส่การบัฟไปก่อนเลย ฟืบดูดิหูย ฟืบ โอ้โหมาต่อคือเกือบ240ไหม240ล้านเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยตอนนี้240ล้านใส่ของเข้าไปอีกโบโอ้โห242ล้านไปต่อ โอ้โห244ยิงยาวๆไปเนี่ยครับ โบ246นี่ครับจัดต่อเลยบ้าบนี่เป็นไงเรียบร้อย249ล้านแล้วนะทุกคนนะนี่ขนาดยังทำไม่สุดนี่ครับอย่าต่อไปเลย อุ้ยแต่ของอันนี้เราไม่พอแน่เลย เดี๋ยวค่อยไปรีมานะครับฟืบได้ขนาดไหนเท่านั้นนี่ครับยัดไปก่อนนะเดี๋ยวจะไป test ให้ทุกคนได้รับชมนะครับแบบเร่งด่วนนะฉบับเร่งด่วนฟืบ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 เฮ้ยแต่ผมว่าอาจจะพอนะโอ้พอจริงด้วยนะ ฟืบโอ้โหยัดดาวไปโบ๊ะนี่โบ๊ะเข้าไปอีกที มาต่ออันนี้เลยนี่ครับ อัพดาวนี้ก่อนเลยฟืบต่อ ว้า250ล้านแล้วโบ๊ะโบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะเข้าไปยาวๆไปเลยโบ๊ะเรียบร้อยตันนี่ครับตีบวกต่อฟืบ หมด <laughs> หมดไม่ใช่อะไรเนี่ยตอนนี้252ล้านเนี่ยคิงของเราก็ อยู่ที่25ล้านเนี่ยทักษะยังไม่ได้เปิดนะทักษะคือยังไม่ได้เปิดเนี่ยมันต้องไปฟาร์มก่อนนะแต่ผมจะรีบไป test ให้ทุกคนได้รับชมก่อนว่ามันตึงขนาดไหน เดี๋ยวไปหาหวดกับใครดีนะ อยากหวดกับคนที่ไม่มีตัว buff speed อ่ะมันจะได้แบบตึงๆอ่ะคนนี้แล้วกันนี่ครับเดี๋ยวไปหวดให้รับชมเลยนะว่ามันตึงขนาดไหนนะเจ้า King UR ตัวนี้นะครับมา <laughs> วาระสุดท้ายของนายมาถึงแล้วเนี่ยฝั่งเขามี Phoenix Man ด้วยนะแล้วก็มี Metal Knight ด้วยนะเฮ้ยฝั่งเขามี Zombie Man อ่ะผมลืมดูไม่เป็นไรยอมโดนเปิดไปเนี่ยยอมโดนเปิดไปนะฟืบมา Zombie Man ก็เปิดมานะบุ๊กบับบุชเข้าไปเนี่ยมาแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่เนี่ยจังหวะนี้เนี่ยแล้วก็ทัสึมากิซ้ำต่อเนี่ยจาก ulti ของเขาเนี่ยแล้วก็มาต่อจากฟูบุกิเนี่ยเข้ามาบุกบากบุกบากบุกบากยังไม่เท่าไหร่เนี่ยดูเลือดคิงเอาเลย18หลอดเนี่ยตึงจัดเนี่ยแทงเขาปาสวนเนี่ยไปซะยาไปที่แถวล่างของเขานี่ครับแล้วก็แฟลประกายแสงของเรานะโบเข้าไปเนี่ย12ล้านนะแล้วก็ได้ buff เนี่ยซุยลงซุยริวก็ไล่ต่อยมันหนึ่งดอกเนี่ยแล้วคิงของเราก็มาแล้วนี่ ulti เทจัดเนี่ยบุกบักบุกบักเข้าไปนี่เพิ่มเลือดเป็นไง จากเลือด10กว่าหลอดตอนนี้เป็น15หลอดเนี่ยแล้วก็ฮิวลงฮิวเลือดไปเนี่ยแล้วก็ทัตสึมากิมาอีกหนึ่งทีนะโบบาโบบาเข้าไปเนี่ยมา ซอมบี้แมนก็มาซ้ำอีกหนึ่งทีเนี่ยก็ยังไม่เท่าไหร่เนี่ยมาต่อจากเมทัลไนท์จังหวะนี้เราโดน stun แน่นอนเนี่ยครับโบบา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 เรียบร้อยไหมเรียบร้อยซุยริวโดน stun ทุกคนโอ้โหอย่างงี้ก็จบดีโอ้โหแล้วเขา stun เสร็จไม่พอเนี่ยบินขึ้นฟ้ายิงมาหนึ่งทีโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยแล้วก็สามต่อไม่เป็นไรเนี่ยแต่โบลอสเรายังอยู่เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะให้คิงพาโบลอสของเราไล่ ulti เนี่ยมาต่อเนี่ยจากฟูบุกิมาอีกหนึ่งทีเนี่ยครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เวลาโบร้อนเนี่ยบินขึ้นฟ้าก็ฉีดนะโอ้โห66ล้านไม่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อย ulti แล้วกดไปฟืบคิงของเราเนี่ยได้เวลาคิงเอนจินเนี่ยโบบาโบบาเข้าไปนี่เด้งเลือดเนี่ยตอนนี้ซุยริวกลายเป็น10หลอดแล้วนะครับฮิวเลือดให้เพื่อนไปแล้วนี่ครับนี่เป็นไง แล้วก็ท้าซึมกิฝั่งตรงข้ามนะติดสวนกลับมานะครับ ฟืบแต่ยังไม่เท่าไหร่นะฟุกิมาซ้ำต่ออีกหนึ่งทีครับบุกบัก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 เข้ามาอีก1.9 ล้านนะครับยังไม่เท่าไหร่นะฟืบแล้วก็ได้เวลานี้ครับโบลอของเราครับโดดแล้วก็ฉีดปึ๊บ โอ้โห แรงจัดเนี่ยแรงจัดฝั่งตรงข้ามถึงก็ติดโล่นะครับซุยริวก็ได้เวลาไล่ต่อยเนี่ยจาก passive ของคิงเนี่ยแล้วคิงเอนจินมาอีกหนึ่งทีเนี่ยปุ๊บเมื่อกี้ซุยริวเลือด10หลอดใช่ไหมตอนนี้เป็น20หลอดอ่ะโอ้โหเด้งเลือดเยอะจัดนี่ครับแล้วก็ฉีดต่อนะจากโบลอโอ้โห466 ล้านฝั่งตรงข้ามโดนสวนไป2ทีนะครับแทบร่วงนะครับดูดิฝั่งตรงข้ามคือเลือดหายนะคือแต่เนี่ยดูดิเลือดหายแทบหมดนี่ครับตึงจัดนี่ครับแล้วก็ฟินิกแมนของเรานะครับฟึบคีบเนี่ยครับคีบทัตสึมากิไปนะครับโบ๊ะเข้าไปโอ้โหตอนนี้ทัตสึมากิฝั่งตรงข้ามนะครับเรียบร้อยเนี่ยครับซุยริวก็ได้เวลาเนี่ยจาก passive ไล่ต่อยนะครับทัตสึมากิตายแล้วเนี่ยแล้วก็คิงเอนจินมาอีกหนึ่งทีเนี่ยบุกบักบุกบักฮิวเลือดดูดิฝั่งเราคือเลือดคือแบบเกือบเต็มทุกตัวครับตอนเนี้ยแล้วก็ฉีดต่อนะครับจากโบลอสดูดิโบลอสฉีด3ทีอ่ะฝั่งข้ามเหลืออยู่4ตัวโอ้โหเหลือ3ตัว ตึงจัดเนี่ยครับขนาดฝั่งตรงข้ามมีฟีนิกแมนนั่นเนี่ย เกิดมาเพิ่งโดนโบลอสแบบไล่ ulti กับคิงคือแบบร่วงอ่ะแล้วก็ทัตสึมากิก็กลับมาเกิดใหม่เนี่ยแล้วก็ ulti กลับมาเนี่ยจังหวะนี้นะครับแต่ยังไม่เท่าไหร่เนี่ยไม่ทันไหนก็บินขึ้นฟ้าก็ยิงมาอีกทีเนี่ยโบบาโบบาเข้าไปนะบากบุกปากเข้าไปเนี่ยครับตอนนี้ก็โดน stun ไปนะครับเหมือนเดิมเนี่ยครับจังหวะนี้เหมือนเดิมเนี่ยซอมบี้แมนก็ลุกขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ buff speed ให้เพื่อนเนี่ยโบเข้ามาเนี่ยดูแทงท็อปเลือด19หลอดซุยริวเลือด20หลอดนี่แทบไม่กระดิกเลยนะฝั่งตรงข้ามไม่ทำอะไรเราแทบไม่ได้นี่ครับคือพอมีคิงปุ๊บแล้วตึงจัดนี่ครับมา ตอนนี้คือแบบฝั่งตรงข้ามก็คือซ้ำมาอย่างเดียวนะแฟดแล้วก็ได้เวลาสวนกลับคืนเนี่ยไป7ล้านเนี่ยจังหวะนี้คิงเอนจินมาอีกหนึ่งทีเนี่ยโบ๊ะบาโบ๊ะบาเนี่ยเด้งเลือดตึงจัดเนี่ยแล้วก็พี่ดำฝั่งข้ามนะครับ ulti สวนกลับมาเนี่ยมิเทรือเข้ามาเนี่ยแล้วก็มาต่อจากทัตสึมุกิฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมให้แบบนี้ทั้งวันเลยผมว่าแบบผมไหวอะคิงผมไหวอะ ฝืนมาข้างในเนี่ยก็บินขึ้นฟ้าก็ยิงขีปนาวุธมาอีกหนึ่งทีเนี่ยปุกปักปุกปักปุกปักปักเข้าไปเนี่ยตอนนี้ก็ stun 4เลยนะโดน stun 4เลยนะรอบนี้นะ เหลือเท่ากับเราเหลือแค่คิงกับโบลอนเนี่ย2ตัวเนี่ยมาดูว่ายื้อได้ไหมนะโดนมาอีกทีเนี่ย65ล้านเนี่ยแล้วก็ทัตสึมุกิก็ซ้ำต่ออีกทีเนี่ยโอ้โหแบบนี้ผมให้เปิดเลยดูดิขนาดเลือดทัตสึมุกิเนี่ยเกือบเต็มแล้วนะเม็ดม่วงเกือบเต็มเนี่ยผมเห็นเนี่ยเมื่อกี้นะดูนะเม็ดม่วงเกือบเต็มเนี่ยเดี๋ยวคอยดูเนี่ยเดี๋ยวเราได้สวนเนี่ยจะดูว่าหายไหมนะในเวลานี้ครับคิงของเรามาแล้วเนี่ยบุกบักบุกบักเข้าไปเนี่ยเด้งเลือดเนี่ยโบ๊ะ แล้วก็โบ๊ะจากหมัดไอ้จ่อยเนี่ยตอนนี้แทงท็อปคือเลือด20หลอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแทงท็อป20หลอดนะแทงท็อป20ซุยริว20นะโบลอส17เนี่ยแฟดอยู่ที่18นะโบลอสได้เวลาสวนคืนนะครับโอ้ 357 ล้านเนี่ยฝั่งตรงข้ามโดนนะแล้วก็ซุยริวไล่ต่อยจาก passive ของ King ครับปุ๊บเข้ามาต่อยหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็ King Engine มาอีกหนึ่งทีเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหตึงจัดนี้ครับแล้วก็ได้เวลาโบร้องของเราฉีดไปหนึ่งทีโอ้โห451 ล้านนะฝั่งตรงข้ามก็ร่วงแล้วนะโบร้อนโอ้โหตึงจัดเนี่ยครับ ดูดิ หายต่อมเนี่ยครับอย่างสุดเนี่ยครับดูดิโอ้โหล่วงมากันนะก็สนามแรงบิดทำงานนะพี่ดำก็ต่อยหมัดธรรมดามานะครับจังหวะนี้ฝือฝั่งตรงข้ามไม่มี King ไงคือเรามี King เราได้เปรียบดูดิเลือดแทบไม่ลดนะครับคือตึงจัดเลยรู้ว่าต่อยสวนกลับไปหนึ่งทีเนี่ยตอนนี้รุนแดงเตรียมจะทำงานแล้วเนี่ยครับแต่แทงท็อปปาสวนกลับไปที่แถวบนก่อนนี่ครับฟื้นเข้ามาเนี่ยแล้วก็ได้เวลารุนแดงไหมยังเนี่ยครับโอ้โห มาซ้ำต่อเนี่ยมาเดี๋ยวผมขอแยกกดข้ามนะเดี๋ยวคลิปมันยาวไปเนี่ยทุกคนนะฟื้นเข้ามาปุ๊บกดข้ามผมมั่นใจยังไงผมก็ชนะนะครับถ้าผมแพ้ผมให้ตกบาเลยนี่ยังไงสุดจัดเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยทุกคนนะผมก็ได้ทำการสุ่ม King แล้วนะครับ240 ใบเนี่ยแบบมือทองนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้เลยเนี่ยก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมส่ง Nnext ไป2 ล้าน sub พร้อมกันนี่ครับแล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนเนี่ยที่รับชมมันจบแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม